Civic FC ตัวท็อปเข้าใหม่คุณผู้ชมเป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดแปด EL นะครับผมปี สองพันสิบแปด แม็กได้เป็นแม็กสิบแปด ยางปี ยี่สิบสี่ บอกได้เลยว่ายางใช้งานได้อีกนาน ดอกยางยังเหลือครบ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daytime เป็นแบบ Full LED นะครับผมไฟตัดหมอกเรามีมาให้ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมโลโก้ Honda เป็นแบบโครเมียมกระจกเดิมรอบคันครับผมและที่สำคัญแอร์แบ็กก็รอบคันเช่นกัน กระจกเป็นแบบพับไฟฟ้าครับผมมีไฟเลี้ยวในตัว ระบบความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังรอบคันอย่างนี้เลย ตรงคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัย multifunction ครบๆใช้งานได้ปกติควบคุมอะไรต่างๆได้ Engine Start เป็นแบบ push start จอจอ touch screen เสียงดังไพเราะสวยมากๆ รองรับระบบเชื่อมต่อบลูทูธแอร์ค่อนข้างเย็น แอร์เย็นมากๆนะครับ สภาพชนป้ายแดงได้เลย ราคาแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน และที่สำคัญเลขไมล์แปดหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับ โลโก้อะไรต่างๆ ปกติเลยคุณผู้ชมนะครับ รถเทียบเคียงป้ายแดงมาไวไปไวแน่นอน คันนี้เรามีให้ท่านผู้ชมเลือกแล้วนะครับ แม็กเป็นแม็กเดิมจาก Honda เลยยางปี ยี่สิบสี่ ท่านไม่ต้องเปลี่ยนยางประหยัดตังค์ไปหลายบาทมากๆนะครับพรบภาษีเรามีไว้ให้แล้วท่านมาแค่ซื้อรถจากเราและเอาไปขับนะครับ ใครที่กำลังกังวลว่าอยู่ไกล เรามีบริการจัดเซ็นถึงที่ เรามีบริการรถสไลด์ถึงที่ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปนี้ท่านตัดสินใจซื้อได้แน่นอนครับ ไปชมกันครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมผมเปรมเพชรยนต์นะครับเป็นที่ปรึกษาด้านฝ่ายขาย วันนี้ผมเอารถคันหนึ่งน่าสนใจมากๆนะรถมือสองโคตรน่าสนใจเลยเป็น Civic FC หนึ่งจุดแปด EL เครื่อง หนึ่งจุดแปด คุณผู้ชม เป็นตัวท็อปของ Civic นะ ปี สองพันสิบแปด ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น บอกได้เลยว่าข้างในอ่ะออปชั่นครบออปชั่นเต็มแน่นอน ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้น Civic มือสองไมล์แปดหมื่น นะครับ ปี สิบแปด ไม่มีการกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมอ่ะพาเริ่มจากกระจังหน้าก่อนนะคุณผู้ชม ไฟครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์มี แอล อี ดี มีไฟ daytime มาให้ไฟตัดหมอกเรามีมาครบ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะผมตัว Honda ตัวโลโก้ Honda ก็ยังเป็นแบบโครเมียมพามาดูเหลี่ยมสันการประกอบแก้มด้านข้างครับผม ประกอบชิดแนบนิดสนิทเลยนะครับสวยงามอย่างนี้เลย Civic ตัวนี้เป็นสีขาวสวยมากๆคุณผู้ชม Civic สีขาวหาค่อนข้างยากนะครับ เป็นตัวหายากเป็นสีหายากมากๆเลยแม็กได้เป็นแม็กสิบแปด ยางปี ยี่สิบสี่ ดอกยางยังเหลือครบใช้งานนานๆไปเลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางใหม่นะครับ กระจกข้างหน้าเป็นกระจกเดิมจาก Toyota นะครับผมตอนนี้มีกล้องถอยหลังมาให้ กล้องหน้าเราก็มีมาให้นะผู้ชม ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง บอกได้เลยว่าคุ้ม คุ้มเกินคุ้ม แล้วไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น คุณผู้ชม รถสภาพดี เบาะเป็นเบาะหนังรอบคันนะคุณผู้ชม เบาะยังเหลือแน่น กระจกข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าผมมีไฟเลี้ยวในตัวค่อนข้างโอเคเลย และที่สำคัญคันนี้ครับผม ระบบความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะ เนื่องจากกุญแจอยู่ห่างรถเนี่ยมันจะล็อกรถเองแล้ว แต่มีกุญแจเข้ามาอยู่ปุ๊บตรงนี้มันจะเปิดล็อกเอง นี่เป็นลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งน่าสนใจมากๆ ปี สองพันสิบแปด นะครับ บอกได้เลยว่าเทคโนโลยีโคตรทันสมัยครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นภายในนะครับของคอนโซลหน้านะครับ ค่อนข้างสวยเลยเบาะหนังรอบคัน เย็บเป็นตะเข็บขาวนะครับ ตรงนี้ ยังไม่ใช่เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะท่านผู้ชม เป็นแบบ manual อยู่นะ เบาะเบาะไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นเฉพาะคนขับนะครับ แต่ออปชันเนี้ยดีแล้วนะครับ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถทุกคันของเราปลอดภัยแน่นอน สปอร์ตเมกองสปอร์ตเมกอาร์คนะครับ สวยงามยังเป็นตะเข็บสวยอย่างนี้เลย ไม่มีประวัติการชนจมน้ำพลิกคว่ำ ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชม รถคันนี้รถเข้าใหม่ยังไม่มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาไวไปไวแน่นอน เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้คุณผู้ชม รถคันเราทุกคันของเราไม่มีการย้อมแมวไม่มีการกลับสีนะครับ หากตรวจเจอยินดีซื้อคืนเต็มราคา ออปชันข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชมพวงมาลัย multifunction นะครับ ควบคุมอะไรได้ปกติเลยระบบไฟไม่มีปัญหา เบรกเป็นเบรกมือเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ตรงนี้เป็นหนังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จอจอทัชสกรีนบอกได้เลยว่าเสียงโคตรดีเสียงโคตรแน่นนะครับ เสียงไพเราะมากๆ เป็นแบบทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้ปกติ เหมาะมากๆ สายสปอร์ตห้ามพลาดคุณผู้ชม รถโคตรแรงฟังเพลงขับชิลๆได้ เบาะผู้หญิงนั่งเบาะซ้ายไม่อายใครแน่นอนนะครับ ช่องเก็บของก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตามปกติเลย ปึ๊บ นะมีช่องเก็บน้ำให้นะครับ คอนโซลกลาง ตรงนี้ ก็จะมีเก็บอะไรได้นิดหน่อยนะครับ รถของเรามีเล่มรถให้ชัดเจนนะครับ ชื่อรถคันนี้เป็นชื่อของบริษัทเราเราซื้อมามือหนึ่งนะคุณผู้ชม เราซื้อสดมารถทุกคันของเรามากกว่าห้าร้อยคันเราซื้อสดมาไม่ต้องห่วงนะครับ แผ่นพงแผ่นเพจตรงนี้เรามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยเรามีแผ่นเพจให้เช็ค ตัวน็อตตรงเสา A นะครับ ตรงนี้เขาเรียกน็อตเสา A เป็นน็อตเดิมจากโรงงานไม่มีประวัติการชน ไม่มีการเปลี่ยนอะไรใด ๆ แน่นอนนะครับ ตอนนี้น็อตเดิมไม่มีการขายเก่าตามสภาพเท่านั้นปี สองพันสิบแปด เจ็ด ปีแล้วคุณผู้ชม รถ เจ็ด ปีไมล์แปดหมื่นเนี่ย ตกเฉลี่ยเนี่ยปีละ หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นนะครับนะครับ พอกุญแจนะผมกุญแจอยู่ที่ผมนะ อยู่ห่างตัวรถเนี่ยมันจะล็อกเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ กุญแจอยู่ตรงไหน อยู่กับผมตรงนี้ กุญแจเป็นแบบ keyless นะคุณผู้ชม กุญแจเป็นแบบ keyless นี่ครับ กุญแจ keyless คืออะไร คือกุญแจที่ไม่ใช่แบบไขครับ ปกติมันจะแบบมีปุ่มกดแล้วก็จะเป็นตัวไขขึ้นมาเนาะ อันนี้เป็นแบบ keyless เทคโนโลยีค่อนข้างทันสมัยเลย แม็กนะครับ ล้อแม็กสวยๆ เดิมๆมาจาก Toyota แม็ก สิบแปด ยางปี ยี่สิบสี่ นะครับ ใช้งานยาวๆไปเลย ถังน้ำมันเป็นน้ำมันเบนซินล้วนนะครับ ไม่มีไฮบริดไฮบริดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อ่ะปึ๊บ อ่า นี่ครับเบาะหนังได้เป็นแบบรอบคันและที่สำคัญตรงนี้มีที่วางมือนะครับ ผู้นั่งเอ่อผู้โดยสารคนข้างหลังนะครับ ได้ความพรีเมียมไปอีกอย่างเลยคือ ได้นั่งรถสวย ได้นั่งรถแรงนะครับ และที่สำคัญวางเบาะวางมือได้ตรงนี้มีแก้วน้ำให้วางด้วยนะครับ ผมเบาะหนังนั่งสบายแน่นอนนะครับ โคตรดีอะทุกคน รถสภาพโคตรใหม่ รถสภาพโคตรดีเป็นมือสองนะ เราคัดรถมามากกว่า ห้าร้อย คัน ทางไฟแนนซ์นะครับ ทางไฟแนนซ์คนจัดไฟแนนซ์เองเนี่ยยังชมเลยนะว่าเราหารถมาจากไหนนะครับ รถหาได้โคตรดีเลย มาชมข้างหลัง อ่ะ มันอาจจะย้อนแสงไปหน่อยผมขออภัยนะผมนี่ก็คือด้านหลังนะครับ ตัวสัญลักษณ์ Civic ก็ยังเป็นแบบโครเมียมนะครับ iVTEC เป็นแบบโครเมียม ป้ายทะเบียนค่อนข้างสวยเลย แปดห้าสองสาม นะครับ พามาชมห้องเก็บสัมภาระกันนะครับ ห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยนะผู้ชม กว้างมากอ่ะ เอาดูอ่ะ อุ้ยแขนผมนะ เนี่ยเนี่ยแขนผมมันแบบความกว้างลึกเข้าไปข้างในอ่ะประมาณแขนนึงของผมเลยนะครับ อ่ะแล้วมาดูการประกอบใดๆทั้งสิ้นนะท่านผู้ชมนะครับ เหมือนใหม่เลยคุณผู้ชมนะครับ สภาพเนี่ยเทียบเคียงป้ายแดงอ่ะอาจจะไม่ได้นะ แต่ผมมองว่าเหมือนซื้อมาจากป้ายแดงแค่ สองสาม ปีเท่านั้นเองนะครับรถเจ็ดปีแล้วนะเนี่ยครับ พวกสปอตองสปอตอาร์ครูระบายอากาศการประกอบใดๆทั้งสิ้นตัวนงตัวน็อตนะครับ เดิมๆมาจากโรงงานนะครับผมสวยงามอย่างนี้เลยรถไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นผมย้ำนะครับ รถเรา เราหาซื้อรถมาเราจัดซื้อรถมานะครับ ค่อนข้างดีเลย พวกแม่แรงนะครับ ยางอะไหล่มีมาให้นะท่านผู้ชม ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับ เรามียางอะไหล่มาให้ เรามีแม่ลงแม่แรงชุดเครื่องมือ เรามีมาให้พร้อม และที่สำคัญตรงนี้ครับผม ซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่นะครับ เดิมๆมาจากโรงงาน รถที่มันเดิมมาจากโรงงานมันจะมีซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ นี่ก็จะเป็นตัวฝากระโปรงครับครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลย รถโคตรดี รถโคตรแน่นสภาพโคตรใหม่นะครับ Civic เอฟ ซี เนี่ยเป็นรุ่นยอดฮิตของวัยรุ่นอยู่แล้วเนาะ เนื่องจากการดีไซน์ภายนอกครับ วัยรุ่นเอ่อเป็นการดีไซน์ที่เหมาะมากสำหรับวัยรุ่นเนาะ เผื่อใครที่แบบว่า เอฟ อี เนี่ยมันดูแก่ไปหน่อยนะ มันแบบว่าอาจจะก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่สไตล์คนเนาะ Civic เอฟ อี นะครับ ตัวโฉมใหม่เนี่ย ผมมองว่าบางคนอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่ อาจจะยังชอบ เอฟ ซี อยู่ แล้ว เอฟ ซี อ่ะไม่อยากซื้อมือหนึ่งนะครับ อยากซื้อเป็นมือสองที่สภาพยังดีสภาพยังใหม่ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเราแนะนำให้ซื้อจากเซลเปรมนะครับที่เพชรยนต์ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ไมล์แค่ แปดหมื่น ปี สองพันสิบแปด นะครับ ออปชั่นครบ ออปชั่นแน่น และที่สำคัญ รถทุกคันของเรามีไฟแนนซ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคุณผู้ชม จำเป็นต้องมีการตรวจเช็ครถนะครับ โดยบริษัทชิค สองร้อยเจ็ดสิบสี่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดมาตรฐานของเยอรมัน มาตรฐานเยอรมันนะครับ ตรวจเช็คเพื่ออะไร เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าครับว่ารถทุกคันของเราตรวจเช็คมาจากบริษัทมาตรฐานระดับโลกเลยนะครับ ตรวจ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดไปเลย แล้วก็เพื่อเพิ่มเครดิตให้กับทางธนาคารนะทุกคน ว่าเขาจัดไฟแนนซ์ไปแล้วเนี่ย เขาจะได้รถเกรด A เข้าไปอยู่นะครับผม นะครับ engine start เป็นแบบ push start นะคุณผู้ชม กุญแจอยู่ในระยะของมันเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท ฟับเครื่องโคตรนิ่งคุณผู้ชมนะครับ เครื่องไม่มีปัญหาใดๆเลย ราคาโคตรถูกได้ของโคตรดีมีคุณภาพอ่ะแล้วก็มาดูไมล์ ไมล์แปดหมื่นเท่านั้นแปดหมื่นเพิ่งแปดหมื่นเองคุณผู้ชม ไมล์เพิ่งแปดหมื่นเองนะ โอ้โหไม่ซื้อได้ไงคุณผู้ชม บอกแค่นี้แหละ เสียงข้างในโคตรดีครับ กดอะไรได้ปกติเลยเบาเสียงลดเสียงนะครับ ปรับอากาศเป็นแบบปรับอัตโนมัตินะครับแอร์ปรับตรงนี้นะครับพัดลมปรับตรงนี้ได้เลย เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคุณผู้ชม ใช้การอะไรได้ปกติเลย บอกได้เลยว่ารถค่อนข้างแรงท่านผู้ชมเหยียบเบรกดีๆนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมขับขี่รถคันนี้อย่างมีสตินะ ปุ๊บ พวกกระจกตัดแสงนะครับ เป็นแบบ manual อยู่เนาะนะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด ก็อันก็อาจจะยังเป็นแบบ manual แอร์ค่อนข้างเย็น พวกหน้าหน้าปงหน้าปัดตรงนี้นะครับ กระจกก็ปกตินะครับผม เซลเปสวัสดีครับ นะครับ ผมเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ วัยรุ่นก็ต้องขายรถวัยรุ่นเนาะถูกแล้ว รถได้รถดีสภาพใหม่ พลาดได้ไงคุณผู้ชม ไปเราไปชมตัวเครื่อง ปั๊บนะครับ ดูตรงนี้มา เจ้าของเดิมดูแลแค่ไหน ตรงนี้ยังไม่ถอดเลยนะครับ ลำโพง มีอะไร เอ่อลำโพงเสียงไพเราะมากๆ แอร์แบ็กรอบคันคันนี้ เครื่องโคตรแรงก็จริง แต่มีระบบความปลอดภัยมาให้ครบเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยมาให้ครบเลย ผมขออนุญาตตัดคลิปเพื่อมาเปิดฝากระโปรงรถให้ท่านผู้ชมนะผมใช้ iPad ถ่ายนะครับ รอสักครู่นะ มาต่อกันกับตัวเครื่องของ Civic FC หนึ่งจุดแปด EL ปี สองพันสิบแปด นะครับคุณผู้ชม ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถดีๆ รถโคตรใหม่นะครับ สภาพโคตรแน่น มาชมกันนะครับ อ่ะ มีไฟ daytime ด้วยนะท่านผู้ชม เป็นแบบ แอล อี ดี สว่างสว่างไปเลยนะครับผม ตัวเครื่องเครื่องบอกเลยว่านิ่งไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้นะครับผม แบตเตอรี่เอาดูแลให้ใช้งานยาวๆไปเลย ระบบสายพงสายพานทำงานปกติครับผม ตัวนงตัวน็อตนะครับ ดูตัวเชื่อมนะครับ อันนี้คือตัวคานไม่มีการบิดเบี้ยวนะ คานคืออะไร คานคือตัวเชื่อมระหว่างกระจังหน้ากับตัวรถนะครับ ดูสังเกตดูที่ตัวน็อต ว่ามีร่องรอยการไขไหม ตัวนี้ไม่มีร่องรอยการไข หมายความว่าไม่มีการโดนเปลี่ยนออกนะท่านผู้ชม เป็นน็อตเดิมจากโรงงาน กระจังหน้านี้เป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานแน่นอนนะท่านผู้ชม ไม่มีการย้อมแมว ไม่มีการกลับสีใดๆทั้งสิ้น เก่าเพียงแค่อายุการใช้งานนะครับ พวกรูระบายอากาศนะครับผมสปอตองสปอตอาร์คเดิมนะครับ เดิมจากโรงงาน อ่ะ ฝากระโปรงตัวน็อตนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเปื้อนแค่ฝุ่นเท่านั้นไม่เป็นไร เราดูแลให้ เรามีช่างทำความสะอาดเป็นของตัวเองนะครับผม เราแบ่งงานกันทำเรามีหลายฝ่ายเนาะ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์เนี่ยยังเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับผม ดูตัวน็อตได้นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพรวมของตัวเครื่องคันนี้นะครับผม เครื่อง หนึ่งจุดแปด เราคิดเอาเหยียบมิดไมล์ก็แรงสุดๆแล้วอ่ะท่านผู้ชม เอาใจวัยรุ่นสุดๆนะครับ เอาสาวนั่งเบาะซ้ายเนี่ยไม่อายใครนะครับ มีแต่แบบภาคภูมิเท่านั้นนะ คิดเอาหนุ่มหล่อๆเนี่ยนั่งรถคันนี้นะครับ มีสาวของท่าน สาวคู่ใจของท่านนั่งเบาะซ้ายเนี่ยจะมีความสุขขนาดไหน หรือจะเป็นผู้หญิงก็สามารถซื้อได้เนาะเอ่อวันก่อนเนี่ยผมเพิ่งปล่อยรถให้พี่ผู้หญิงไปนะครับเขาก็ซื้อ เอฟ ซี เหมือนกันแต่เป็นตัวสีดำเนาะเนื่องจากตัวสีขาวค่อนข้างหายากนะครับ สีขาวค่อนข้างหายากเลย แต่วันนี้เรามีเข้ามาใหม่แล้วนะครับ เรามีให้ท่านเลือกซื้อก่อนได้เลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้าศูนย์สอง หนึ่งสองเก้าเจ็ด เบอร์ทิ้งไว้แล้วใต้ล่าง เอาเบอร์นี้ add ไลน์ได้เช่นกัน หรืออยากได้เป็น ไลน์ ไอ ดี P R E M J I R A T นะครับผมเรายินดีตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอน หากผมรีวิวตก เอ่อ ไม่ได้รีวิวจุดไหนไปเนี่ย ขาดตกบกพร่องอะไรผมต้องขออภัยนะครับผมยินดีวิดีโอคอลหาคุณลูกค้าที่สนใจจริงๆ ผมยินดีนั่งรถจากที่บ้านมาที่บริษัทเพื่อถ่ายให้คุณลูกค้าดู แต่ผมบอกก่อนเลยนะว่า มาไวไปไวแน่นอน Civic เอฟ ซี ตัวท็อปด้วยนะ ไมล์แค่ แปดหมื่น ปี สองพันสิบแปด ตัวที่หากันให้ควักเลยคุณผู้ชม เป็นตัวท็อปนะเย็นนะ เน้นย้ำว่าตัวท็อปนะท่านผู้ชมหาค่อนข้างยากสีขาวหายากยิ่งกว่านะครับ แล้วรถโคตรใหม่ไมล์แปดหมื่นหายากสุดๆเลยคันนี้มาให้ท่านเลือกเป็นคนแรกแล้วท่านต้องรีบตัดสินใจนะผม คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดรถเด็ดๆรถที่ผมคัดมาให้นะครับ แค่นี้สวัสดีครับ